สวัสดีครับ วันนี้เรามา ล่องเรืออยู่ที่เมืองเฟืองกันนะครับ แม่น้ำนี้เขาเรียกว่าแม่น้ำหลีก นะแม่น้ำหลีกนะครับ แต่คนลาวเขาจะเรียกแม่น้ำลีกนะครับ แต่คนไทยเราน่าจะเป็นแม่น้ำหลีก เป็นแม่น้ำที่ใสไหลเย็นจริง ๆนะครับ เป็นแม่น้ำใสไหลเย็น นะครับ บรรยากาศยามเย็นดีมากๆนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ เราจะเห็น ที่พักของนักท่องเที่ยวนะครับ ยาวมาเลยนะครับ เรากำลังจะล่องเรือนะครับ ยามเย็น ขณะนี้เวลาประมาณเกือบจะห้าโมงเย็นแล้วนะครับ ล่องเรือไปตามแม่น้ำนะครับ อยู่ที่เมืองเฟือง บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศดีจริง ๆ นะครับ เชิญชมบรรยากาศได้เลย นี่ก็คือคณะทัวร์ที่ผมมาร่วมทริปในครั้งนี้นะครับ ที่เมืองเฟือง คณะทัวร์นี้เห็นบอกว่ามาจากประเทศไทยนะครับ สวัสดีครับ ผม พอดีขออนุญาตมาร่วมทริปด้วยนะครับ ผมเห็นพูดไทยผมก็เลยถามว่ามาจากไทยใช่ไหมครับนี่
อ๋อครับมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ประเทศไทยครับ
อ๋อมาจาก อ๋อเลยครับ วันนี้เป็นไงครับมาได้กี่ครั้งแล้วครับนี่
เอามาที่นี่ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกเป็นไงครับบรรยากาศอยู่ที่นี่
สวยงามมากเลยครับน้ำใสสะอาดมากเลย
สวยงาม ครับผม
มอง ลึกเนี่ยมองเห็นพื้นเห็นพื้นน้ำพื้นดินได้เลย
อ่า ครับ ดูท่าทางน่าจะเป็นข้าราชการใช่ไหมครับของไทย
ยอดมาก ผมเป็นข้าราชการครับแล้วก็เพิ่งเกษียณมาเพิ่งมีโอกาสได้ใช้เวลาท่องเที่ยวครับ
เหรอครับอืมแสดงว่าที่ทำงานนี่ดูท่าทางแล้วบุคลิกแล้วน่าจะเป็นผู้บริหารใช่ไหมครับ
ครับผมเป็นผอโรงเรียนครับ
โอ้สุดยอดเลยนี่คือท่านผู้อำนวยการข้างๆกันก็น่าจะเป็น ครูแน่นอนเลย เป็นคุณครู นะครับอืมเป็นข้าราชการบำนาญแล้วใช่ไหมครับดูยังหนุ่มแน่นเลยนะครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งของอ่าคณะทัวร์นะครับที่มาใน ที่อยู่เมืองเฟืองนะครับ ก็จะให้ดูชมบรรยากาศ ที่เมืองเฟืองในยามเย็นของวันนี้นะครับ เห็นไหมก็จะมีเรือข้ามฟากด้วย เนี่ยขนาดบรรยากาศในช่วงเดือนกลางเดือนมีนาคมนะครับ อ่าก็จะมีที่พักทางนี้ก็จะมีที่ที่พักด้วย ทางนี้ก็จะมีที่พักจำนวนไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศอีกแบบนึง ครับก็จะเป็นบรรยากาศอีกแบบนึงนั่งชิลๆสบายๆนะครับ เห็นไหม คณะทัวร์ คณะทัวร์นักท่องเที่ยวนะครับก็ มาทานข้าว คุยกันอยู่ริมน้ำ ก็จะมีเรือ ก็จะมีเรือมาขายสินค้าด้วยนะครับ ก็จะขายสินค้าหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น ของหวานของคาวของเปรี้ยวนะครับ ก็จะมี บรรยากาศที่เมืองเฟือง ตรงนี้ก็เป็นอีกแห่งนะครับที่กำลังจะสร้างนะครับก็ยังไม่เสร็จอ่าก็ก็ใกล้แล้วแหละ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าอีกหน่อยก็คิดว่าไม่น่าจะนานนะครับน่าจะเสร็จ อ่ารุ่นนี้ก็ประมาณห้องละพันนะครับเรือนน้อยคอยคู่สองหลังติดกัน ครับเรือนน้อยคอยคู่สองหลังติดกัน นี่บรรยากาศโอ้ สบายสบาย ก็จะมีเรือแพให้บริการ นะครับดื่มกินแล้วก็ล่องเรือไปตามน้ำนะครับก็จะมีร้องคาราโอเกะอะไรด้วยนะครับ สังเกตได้ว่าทางนี้ก็จะมีที่พักด้วยเยอะเลยนะครับยาวเลย มันก็จะมีนักท่องเที่ยว มาดื่มมาทานกันนะครับอยู่ที่นี่ บรรยากาศสบายๆชิลๆครับ โอ้โห ลงเล่นน้ำเย็นฉ่ำเลยนะครับ ลงเล่นน้ำสบายเลยอ้าวก็มีเป็ดน้อยเป็ดน้อยจากสปป.ลาว เป็ดนี่ก็อีกที่หนึ่งนะครับก็ยาวเลยครับสิบกว่าหลัง นะครับก็จะเป็นครอบครัว ชมบรรยากาศ อ่า
ครับ
โอ้บรรยากาศดีมากครับแสดงว่าที่นี่นะครับคือโดนจองไปแล้วนะครับก็น่าจะเต็ม นะทางแต่ทาง นักท่องเที่ยวยังไม่มานะครับก็เพราะว่าช่วงนี้ก็เพิ่งห้าโมงเอง เออ ไม่รู้จะเป็นต้นอะไรนะครับนี่มีดอกด้วยบรรยากาศดีนะครับร่มรื่นมากเลยตรงนี้ บรรยากาศดีมากๆเลย เห็นไหมบรรยากาศยามเย็นเนี่ย โอ้บรรยากาศแบบถ้าลงเล่นน้ำได้นะโอ้โหเย็นฉ่ำเลยแหละนี่ บรรยากาศดีมากๆเลย น้ำที่จริงไม่ได้ลึกนะครับ น้ำก็น่าจะประมาณสักเมตรกว่าๆนะ เมตรกว่าๆนี่ก็เป็นที่พักอีกแห่งหนึ่งนะครับที่อยู่ด้านบน ด้านบนของแม่น้ำลีก
น้ำมันหมด
อืม
ร้อยกลับ
เออก็ตรงนี้ก็น่าน่าพักนะ อยู่ข้างบนนะครับ ตรงนี้ก็นั่งเล่นชิวๆทาน อ้าวข้าวดื่มน้ำบรรยากาศดีมากสบายดี สบายดี เออ พากันเล่นน้ำบ่หรือล่ะ เย็นบ่
ครับ ห้องน้ำในตัวเลย
อีหล่าน้อยมานี่หนูตัวน้อยๆน่ะมานี่เร็ว ผู้หญิงเด้ออีหล่าน้อยมานี่เร็ว เดี๋ยวตาจะเอาเงินให้เร็วมานี่ เร็วเร็วอีหล่าน้อยตัวนี้แหละมาลูกมาเดี๋ยวตาเอาเงินให้เร็ว มา เอาให้คนเดียวเนาะ ไปแบ่งกันนะลูกเด้อ อืม อันนี้มันห้าหมื่น ห้าหมื่นนี่มันเท่าไหร่ลูก กี่บาทเงินไทยเนี่ยห้าหมื่น
ห้าหมื่นหรอร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งอ่ะเอาไปซื้อหนมนะลูกนะแบ่งกันกินด้วยนะลูกเด้อ
ทุกคนนะ
จ้า
แบ่งเดียวเด้อ มา
เออ
แบ่งเบิดทุกคนเด้อ
บ่เอาอีกก็สั่นลูกเอานี่เอาอีกมันจะได้คู่กันมันหลายคน อ่าอยู่ปอใดลูก อีหละอีหละอยู่ปสอง อืมอีหละอยู่ปสองไปลูกไป
ขอบใจเพิ่นแน่
จ้า บาย เนี่ยจะพาไปชม
ครับ
ที่พักนะครับราคาเพียงแปดร้อยบาทห้องน้ำในตัวเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ
อยู่หมองหันมันกับเพศเนาะ
นี่มันน้ำตื้นเด็กน้อยเล่นสะดวก
เออ
เดี๋ยวจะพาไปชม
สบาย
บรรยากาศอยู่ตรงนี้
น้ำมันคือ
อืม โอ้น่าอยู่ว่ะ อืมมันไม่จุนจ้านด้วยนะก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง
เหมาะ ครับเหมาะกับการพักผ่อน
อ่าเหมาะกับการพักผ่อนแบบบรรยากาศเย็นๆสบายชิลๆเนาะ อืม นี่ครับก็เป็น เรือนไทย เนี่ย ก็มีที่นั่งเล่นด้วย อืม
มีหกห้อง
มีหกห้อง
เรากำลังสร้างไปเติม
อืมมีทั้งหมดหกห้อง
ฮะ
กำลังสร้างอีกสองสามหลัง
ห้องน้ำ
อ๋อ
ครับห้องน้ำ
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมนะครับ
เดี๋ยวผมจะใส่แอร์ด้วย
อ่านี่ก็คือที่นอน
มันจะได้มาบ่อย
นอนได้สองคนเลยแต่ตอนนี้เป็น
ครับ
เป็นเตียงคู่อย่างนี้ใช่ไหม
พัดลมอยู่ อ่า
เออเป็นเตียงเดียวเนาะ
เป็นพัดลม
เตียงเดียว
หมด
เป็นห้องพัดลมเดี๋ยวเราจะใส่แอร์
เออ
อืม
เออนี่
แล้วเดี๋ยวดูห้องน้ำหน่อย เดินมาทางนี้นะครับห้องพักก็เป็นห้องน้ำ
จะพาเด็กๆมาอยู่
ผมยังไม่ได้ใส่ก๊อกน้ำร้อน
อืม
เออ
อ๋อก็เป็นชักโครกอยู่นะครับแต่เหลือก็คือ อ่าน้ำอุ่นนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นยังไม่เสร็จ เครื่องทำน้ำอุ่นยังไม่เสร็จโอเคนะครับเพราะว่ามันเป็นห้องน้ำมีห้องน้ำในตัว นะห้องน้ำในตัวแปดร้อยบาท เออน่าอยู่นะครับน่าพักที่เราผ่านมาที่เราเห็นนั้นน่ะที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือห้องละพัน แต่ว่า ห้องละพันเนี่ย
แม่นเว้าพื้นเที่ยวนา
ห้องน้ำเขาจะเขาจะอยู่ด้านบนต้องเดินขึ้นไป
เที่ยวนานี่มาอยู่นี่มันพอดีเทิงน้ำมันตื้น
หาห้องน้ำ
มันเล่นง่ายๆ
พรุ่งนี้ก็พระมาใส่บาตรตรงนี้ก็ได้
อืม นะ เห็นบรรยากาศไหมครับเนี่ย
คอยที่มาอีกอยู่ดอกจะเอา
เดินเดินมานี่ก็เห็นบรรยากาศ
ข้อมูลไว้โลด
เพื่อนมาเยอะแยะ
แม่น้ำแล้วก็สามารถที่จะใส่บาตรยาม
ลูกเต้าข่อยยังจองคิวไว้หลายอยู่
ตอนเช้า
ตอนเช้าได้เลยนะครับมีตรงนี้
อืม
นี่ครับ เป็นเรือน ก็ห้องละแปดร้อยบาทในตอนนี้นะครับก็ไม่ถือว่าแพงบรรยากาศก็ดีด้วย นะอยู่ข้างบนดีก็คือมีห้องน้ำในตัว ก็ถือว่าบรรยากาศดีนะครับ
ไปยังไง
อืมเจ้าเอา
อืม
เขาจะยิงโฆษณาจากคุณเจ้าอ่ะ
เบอร์
ก็ตอนนี้สร้างอยู่ประมาณหกเจ็ดหลัง
สาว แล้วควรสาวข่อยน้ำ
ไปทางดูด้วยนะครับ
ต้องเป็นเบอร์ไล่ มันจะสิโทรได้
ติดกับแม่น้ำหลีก
ไล่วะนี่
ตอนเช้าก็ใส่บาตรตรงนี้ได้
เป็นมันเป็นไล่
ถ้าเป็นสิบลาวจะโทรเข้าได้
ไล่เลย
นี่บรรยากาศยามเย็นครับห้าโมงเย็น ภูเขาก็งามงาม bye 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 อืม ลูกพอ ลูกพอโรงเรียนไหนล่ะ
โอ้ยอยากสอนหนังสือ
อืม
เสือสีส้มๆนะ
เรื่องแค่
เอาสามคนเนี่ยก็เดี๋ยวมานั่งผมบอกอยู่นี่ มันนั่งห่วงยาง
เออนั่งห่วงยางมา ลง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 เด็กหน่อยเล่าที่นี่ คนคนนักเรียนแบบนี้
เคยแล้ว น้ำมันตื้นพร้อม
สบายดี ที่ลาเล่นน้ำมาลูก โอ้ยผู้เบาหรือผู้เดียวหนึ่ง <laughs>
มันแยกออกไป เอ๊ะเพราะว่ามันมันแยกออกเอ๊ะ
น้ำตรงนี้จะไหลแรง น้ำตรงนี้จะไหลแรงมากเลยต้องต้านนะครับต้องต้านเรือเนี่ยต้องต้าน ต้องต้านน้ำให้ได้นะครับตรงนี้
มันทางนี้
มันจะเป็นทางโค้งด้วย
ก็ไปฟังออก
แถวนี้นะครับที่พักติด ติดแม่น้ำก็จริงนะครับ ติดลำน้ำก็จริงแต่ว่าห้องน้ำน่ะห้องน้ำจะอยู่ด้านบน ก็คือต้องเดินเดินไปห้องน้ำก็ถือว่าไกลไหมก็ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนะครับก็ถือว่าไกล ถ้าห้องน้ำอยู่ไกลก็ผู้หญิงนะครับสุภาพสตรีที่มาพักก็จะลำบากสักหน่อย ต้องเดินไกลเห็นไหมสังเกตจะรถจะจอดอยู่ด้านบน รถจอดอยู่ด้านบน ห้องน้ำก็จะอยู่ข้างบน นะครับนู่นห้องน้ำจะอยู่ด้านบนนะครับ ห้องน้ำ นี่ก็คือที่พักอยู่ที่เมืองเฟือง กระโจมนะครับ แต่ไม่ทราบราคาก็ไม่น่าจะเกิน ห้าหกเจ็ดร้อยนะ ไม่ไม่เกินพันอยู่แล้วครับ กระโจมตรงนี้ เพราะว่าเนี่ยรถรถ รถตู้ที่เขามาส่งเขาก็จะลงตรงนี้ครับรถตู้ อ่าก็จะมีเรือมารับ เห็นไหมสังเกตว่าเรือเนี่ยเขาจะไปรับ ที่รถ รถตู้มาจอดเมื่อกี้ก็จะมีเรือไปรับ รับส่ง รับกระเป๋านักท่องเที่ยวนะครับมาพัก ก็เป็น เรือนเล็กๆนะครับที่พัก ตรงนั้นก็อีกแบบนึงนะครับเป็นเหมือนกระโจมสามหลัง ก็เท่สวยดีอีกแบบนึง ก็จะต่อด้วย มาทางนี้ก็สนุกสนานรื่นเริง นะครับโอ้โหนั่งนั่งกันชิวๆอยู่ในอยู่กลางน้ำเลยนะครับ เออก็เป็นร้านอาหารนั่งชิวๆเลยโอ้เย็นฉ่ำ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ปรับตรงนี้ก็ยังไม่รู้เปิดหรือเปล่าเห็นเงียบๆนะครับ หกหลังตรงนี้นี่ก็จะเป็นบรรยากาศอีก แบบหนึ่ง เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งอยู่ที่นี่ นี่คือบรรยากาศในยามเย็นนะครับขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีที่เมืองเฟืองนะครับ ก็บรรยากาศดีมากนะครับ เป็นบรรยากาศสบายๆนะครับวันนี้แดดก็ไม่ถือว่าแดดร้อน ก็ ดีก็คือแม่น้ำหลีกเนี่ยเป็นแม่น้ำที่น้ำใสไหล นะครับเป็นแม่น้ำใสไหลเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวเนี่ยจะลงเล่นน้ำก็ถือว่า น่าลงเล่นมากๆแต่ผมยังไม่กล้าเล่นนะครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในทริปหน้า สำหรับทริปนี้ สวัสดีครับ